ปล้นธนาคารสวีเดนจุดเริ่มต้นของ Stockholm syndrome สวัสดีค่ะน้ำผึ้ง MYBEEHONEY นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่ของช่อง MYBEEHONEY ค่ะ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสวีเดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคดีประวัติศาสตร์ บุคคลสำคัญ หรือเรื่องอะไรที่เราคิดว่าไม่น่าสนใจเกี่ยวกับสวีเดน เราก็จะหยิบยกมาคุยกันในคลิปวิดีโอค่ะสำหรับเรื่องแรกที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีปล้นธนาคารนะคะ จุดเริ่มต้นของ Stockholm syndrome มันเกี่ยวอะไรกับสตอกโฮล์มแล้ว Stockholm syndrome คืออะไร เดี๋ยววันนี้น้ำพึ่งจะมาเล่าให้ฟังค่ะ Stockholm syndrome นะคะ เป็นอาการป่วยชนิดหนึ่งมักถูกเรียกเมื่อเหยื่อหรือตัวประกันเนี่ยถูกลักพาตัวหรือถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว แล้วก็เกิดความรู้สึกรัก ความรู้สึกผูกพันกับโจรหรือผู้ก่อเหตุ ทุกคนเคยดูซีรีส์ Money Heist ใน Netflix ปะมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เคยทำงานธนาคาร แล้วต่อมาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในลูกทีมของโจรที่ปล้นธนาคาร ต่อมาผู้หญิงคนนี้ก็ได้มาร่วมปล้นกับทีมโจรเนี้ย แล้วเขาก็จะมีชื่อฉายาแต่ละคน คนนี้ก็เลยได้ชื่อว่าสต็อกโฮล์มเพราะว่านางเนี่ยมีอาการของ Stockholm syndrome ตอนที่นางเนี่ยเคยเป็นตัวประกัน แล้ว Stockholm syndrome เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็ย้อนกลับไปปี 1973 นะคะ วันพฤหัสที่ 13 สิงหา 1973 ที่ธนาคารเครดิตบังแกนที่นอร์มัมทอยสแควร์ในสต็อกโฮล์ม ในเช้าวันนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นเช้าที่ปกตินะคะ แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีชายคนหนึ่งนะคะ เดินเข้ามาในธนาคาร ใส่วิกแต่งหน้านะคะ เหมือนเป็นผู้หญิง แล้วอยู่ๆชายคนนี้ก็ดึงปืนกลจากเสื้อในแจ็คเก็ตขึ้นมายิงขึ้นฟ้าพร้อมพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า "The party started. Get down on the floor." แต่การก่อเหตุครั้งนี้นะคะ คนร้ายเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างดี เพราะว่าในกระเป๋าเอกสารที่นายคนนี้เตรียมมาเนี่ยยังมีมีดกระสุนสำรอง เชือก วิทยุ ระเบิดมือ กลายเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์สื่อมวลชนเลยก็ได้ เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุนะคะมีการถ่ายทอดสด แล้วมีคนดูเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยคือติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด และเมื่อตอน 10 นาฬิกานะสัญญาณเตือนภัยได้ดังขึ้นที่สถานีตำรวจ แล้วต่อมาเนี่ยตำรวจก็ได้มาถึงที่ธนาคาร แล้วก็มีการดวลปืนกัน แล้วก็เกิดการบาดเจ็บกันเกิดขึ้น โดยคนร้ายอะนะตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ ก็พยายามสั่งอพยพคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป แต่ว่าเขาเก็บตัวประกันไว้ 3 คน 3 คนนี้เป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคาร ตัวประกันคนแรกเนี่ยชื่อว่าบริกิตาลุนบลอดอายุ 31 ปี ตัวประกันคนที่ 2 ชื่อว่าอลิซาเบธโอเกรียนอายุ 21 ตัวประกันคนที่ 3 คริสเตียนเอมบอกอายุ 23 แล้วต่อมาเนี่ยชายหนุ่มคนนี้ก็ได้ยื่นข้อเสนอ 2 ข้อ ข้อเสนอข้อแรกเนี่ยเขาได้ขอให้ตำรวจเนี่ยไปเอานายคลอกฮูโลฟสันออกมาจากคุก ซึ่งนายคนนี้มีคดีอาชญากรรมติดตัวมากมาย ข้อที่ 2 นะคะเขาเรียกเงิน 3 ล้านโครนค่ะ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเงินโครน และอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเงินสกุลอื่นๆ และเชื่อไหมทุกคนตำรวจตอนนั้นแล้วก็นักการเมืองตอนนั้นเนี่ยพิจารณาข้อเสนอของนายคนนี้แล้วนำตัวนายคลาร์กเนี่ยส่งให้กับนายคนนี้ได้อย่างง่ายดายมาก การส่งตัวนายคลาร์กอูโลฟสันเข้าไปในธนาคารครั้งนี้คิดว่าไม่น่าจะเป็นการกระทำที่ฉลาดเท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วสองคนนี้เขารู้จักกันค่ะ เขาเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนตอนติดคุกที่คอนมา แต่ช่วงนั้นเนี่ยก็มีนักโทษแหกคุกคนหนึ่งชื่อว่านายคายโรเบิร์ตแฮนสัน นายคนนี้เนี่ยแหกคุกมาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งตอนแรกที่เราคิดว่ามีตัวประกันแค่ 3 ตัว แต่นายคนนั้นนะคะที่ปล้นธนาคารอยู่ได้เจอนายสแวนแซฟซอนที่หลบอยู่ภายในธนาคาร ก็กลายเป็นตัวประกันที่ 4 ตกเย็นวันนั้นนะนายคราฟอูโรสันเนี่ยก็พูดคุยกับตำรวจ แล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องข้อที่ 3 คือนายคนนี้เขาขอรถมัสแตงเพื่อใช้ในการหลบหนี นอกจากนั้นก็ยังขอกระสุนและเสื้อเกราะแล้วก็ยังขอให้ตัวประกันอีก 2 ตัวที่เป็นผู้หญิงเนี่ยตามไปด้วย แล้วตำรวจเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะช่วงนั้นจะบอกว่าในปี 1970 เนี่ยสวีเดนก็จะคงจะเป็นสวีเดนที่สงบสงบนะคะ ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบนั้น ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอนนั้นมีการถ่ายทอดสดอยู่ตลอดเวลา แล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงของการเลือกตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ไม่อยากทำอะไรที่มันรุนแรงเพราะมันขัดกับนโยบายของพรรค แต่ข้อเสนอข้อที่3เนี่ยเป็นอะไรที่เขาทำได้ยากมาก เพราะสวีเดนตอนนั้นไม่ชอบความรุนแรง และแถมยังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหาเสียงเลือกตั้งพรรคฝ่ายซ้ายที่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่กล้าเสี่ยงและใช้ความรุนแรง เพราะว่าอาจจะส่งผลเสียต่อคะแนนนิยมของตัวเองได้ ตอนนั้นเนี่ยหน้าธนาคารก็เกิดความวุ่นวายมากทุกคนมีทั้ง sniper มีทั้งนักข่าว มีทั้งสื่อมวลชน มีทั้งตำรวจรายงานสดทำข่าวเรื่องนี้ตลอด แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นข้างนอกนะคะ อย่าลืมว่านายคนนี้เอาวิทยุเข้าไปฟังด้วย เขาก็เลยรู้ว่าข้างนอกนี่เกิดอะไรบ้าง เวลาผ่านเลยเข้าถึงวันที่ 2 ค่ะตำรวจเนี่ยเขาคิดว่านายคายเนี่ยเป็นคนปล้นธนาคารอยู่ตอนนี้ เขาก็เลยพยายามให้น้องชายของนายคายเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะเจรจากับพี่ชายของตัวเอง แต่นายคนนี้เข้าไปได้ไม่ทันใด ระหว่างทางบันไดที่จะลงไปห้องนิรภัยเนี่ย นายคนนี้ก็โดนยิงสวนกลับมา ต่อมาแม่ของนายคายเนี่ยก็ได้คุยวิทยุสื่อสาร แม่เขาบอกว่าให้หยุดการกระทำนี้ซะให้คิดถึงผู้บริสุทธิ์ให้ปล่อยเขาไปเถอะ แล้วต่อมาเนี่ยก็มีสายตรงจากฮาวาย ปรากฏว่าเป็นนายคายค่ะ นายคายบอกว่าไม่ใช่ฉัน ฉันอยู่ที่ฮาวาย ปรากฏว่าก็นายคายคนนี้นะคะ ก็โดนจับส่งตัวกลับมาติดคุกที่สวีเดน เพราะว่าโทรหาตำรวจว่าไม่ใช่ตัวเองนั่นเอง แต่เราก็เข้าใจได้นะทุกคน เพราะว่าเหมือนเขาก็อาจจะได้ยินข่าวแล้วว่าน้องโดนยิง แล้วตอนนี้เหมือนแม่ก็คุยด้วย เขาก็คิดว่ามันอาจจะเกิดอันตรายกับครอบครัวของเขา แล้วคือตอนนั้นอะพอทุกคนรู้แล้วว่าไม่ใช่นายขายตำรวจก็หัวหมุนเลยค่ะ พยายามคิดว่ามันน่าจะเป็นใครได้บ้าง แล้วก็มีสายโทรเข้ามาหาสื่อค่ะ คนที่โทรมาก็คือคริสเตียนเอมบาร์กเขาได้บอกกับสื่อว่าฉันไม่ได้กลัวเลย สิ่งที่กลัวที่สุดตอนนี้ก็คือตำรวจ ถ้าฉันหนีไปกับพวกเขา มันมีโอกาสไปได้ที่เขาจะทำร้ายฉัน แต่ฉันคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้น นักข่าวก็เลยถามกลับไปว่าคุณมั่นใจเหรอ นางก็เลยตอบกลับมาว่าใช่ฉันมั่นใจ ฉันสามารถไปเที่ยวรอบโลกกับพวกเขาได้เลย นางใช้คำว่า trevligt att prata med dem ด้วยนะ ฉันรู้สึกมีช่วงเวลาที่ดีที่นั่งคุยกับพวกเขา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการสิ้นพระชนม์ของคิงกุสตาฟที่ 6 แล้วนายกรัฐมนตรีตอนนั้นนะนายอูลอฟพาลแมก็นั่งรอรับสายว่านายคนนั้นเนี่ยที่ปล้นธนาคารอยู่จะโทรมาหาเขาเมื่อไหร่ ปรากฏว่านายคนนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนที่โทรเข้ามานะ เป็นนางคริสตินที่โทรเข้ามา นางก็คุยกับนายกแล้วนางก็บอกว่าไม่ชอบนายกอย่างนั้นไม่ชอบนายกอย่างนี้ฉันเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายซ้ายมาตลอดฉันไม่คิดเลยคุณจะเอาชีวิตของตัวประกันเนี่ยไปเป็นเดิมพันบ้างคลาร์กกับโจรคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรฉันเลยแล้วนางเนี่ยก็ยังบอกว่าก็เอาเงินมาให้เขาจบๆไปเลยเอารถมาจอดไว้เอาอะไรมาจอดไว้ก็ให้เขาไปสิหรือไม่อ่ะคุณอ่ะก็มานั่งเป็นตัวประกันแทนเองโอ้ยนางอารมณ์เสียใส่นายกจ้า สถานการณ์ตอนนั้นก็เริ่มตึงเครียดแล้วค่ะทุกคนเพราะมันผ่านมาประมาณ 2 วันแล้ว นายโจรคนนั้นเนี่ยก็ไปเอาตัวนายสเวนส์ตัวประกันคนที่ 4 มา แล้วบอกว่าเนี่ยฉันอาจจะต้องยิงตัวประกันคนใดคนหนึ่งนะ เพื่อที่จะขู่ตำรวจ เพื่อที่จะบอกเขาว่ามันอาจจะเกิดอันตรายกับตัวประกัน ถ้าตำรวจไม่ทำตามข้อเรียกร้องเข้าสู่วันที่ 3 ค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยการทำงานของตำรวจเนี่ยไม่ได้มีความเป็นมืออาชีพเลยทุกคน มีการไปคุยกับนักข่าวตลอดไปอัปเดตกับนักข่าวตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซุบซิบวงในเนี่ยก็ไปยืนคุยกับนักข่าว แล้วตอนนั้นเนี่ยนายโจรคนนั้นนะก็แอบฟังอยู่ทุกคนเพราะเขาอะเอาวิทยุเข้าไป แล้วตอนนั้นนะคะก็มีนายตำรวจคนหนึ่งค่ะแอบย่องเข้าไปที่ธนาคาร แล้วก็ไปปิดประตูห้องนิรภัยที่ตัวประกันทั้ง 4 อยู่ แล้วก็โจรทั้ง 2 อยู่ คือขังเขาไว้ในห้องนิรภัย ซึ่งก็กลายเป็นว่าตำรวจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ธนาคารได้ แต่ข้อเสียก็คือเขาขาดการติดต่อจากตัวประกัน แล้วก็โจรทั้งสองคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เดิมพันชีวิตมากว่านายคลาร์กเนี่ยจะทำสำเร็จโดยการเจรจาไม่ให้โจรคนนี้ทำร้ายตัวประกัน แล้วหวังว่าตัวประกันทั้ง 4 คนก็ยังจะมีชีวิต แล้วตอนนั้นเนี่ยคือเขารู้แล้วนะคะว่านายคนนี้คือใคร เพราะว่าก่อนหน้าการเกิดเหตุการณ์ปล้นธนาคารเนี่ยมีนายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเยนเอริกพยายามจะแหกคุกเอานายคลาร์กออกมา เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นนายคนนี้แน่ๆ และแล้ว Operation K ก็ได้เริ่มขึ้นค่ะ ทางตำรวจเนี่ยเริ่มมีการเจาะรูบนห้องนิรภัย และตำรวจเนี่ยก็ได้บอกนายคลาร์กกับนายยันเน่ว่าเนี่ยจะเจาะรูเพื่อทำการส่งอาหารนะไม่ต้องกลัว แต่นายเยนเน่เนี่ยรู้ว่าไม่ใช่เจาะรูเพื่อส่งอาหาร แต่ว่าจะเจาะรูเพื่อเอาก๊าซพิษเข้ามาที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมึนงงแล้วก็สลบ แต่นายเยนเน่นี่นะคะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำระเบิดมาก เขาก็เลยเอาระเบิดตัวนี้ไปติดตั้งบนรูข้างบน ที่ตำรวจเนี่ยกำลังเจาะอยู่ พอตำรวจเจาะลงมาปุ๊บ มันก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะคะ แล้วห้องนั้นก็มืดทั้งห้องเลย แล้วทำให้การเจาะเพดานของห้องนิรภัยเนี่ยหยุดชั่วคราว แล้วนายเยนนี่นะคะเขาก็ได้เอาเชือกเข้าไปด้วยใช่ไหมเขาก็ได้มีการขู่ตำรวจว่าเนี่ยถ้าเกิดตำรวจเนี่ยส่งแก๊สเข้ามานะคนที่จะตายก็คือตัวประกัน เพราะว่าเขาก็จะเอาตัวประกันไปห้อยกับเชือกที่ห้อยลงมา ถ้าหมดสติมันก็จะดึงลงใช่ไหมทุกคนมันก็เลยทำเหมือนกับว่าผูกคอตัวประกัน แล้วตำรวจนะคะก็ส่งกล้องลงไป ก็เห็นเป็นรูปนี้เลยค่ะว่ามันมีเชือกอยู่จริง ๆ แต่ว่าเห็นตัวประกันแค่ 3 คนตำรวจตอนนั้นก็ไม่รู้จะตัดสินใจเอายังไงดีถ้าทำไปจะเกิดเหตุการณ์อันตรายกับตัวประกันหรือเปล่าจะมีใครเสียชีวิตไหมมาถึงวันที่ 6 ค่ะเวลา 3 ทุ่มตำรวจเนี่ยก็ได้เริ่มการปฏิบัติการโดยการฉีดแก๊สน้ำตาเข้าไปที่ห้องนิรภัย ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเขาใช้แก๊สน้ำตาที่มีความเข้มข้นสูงกว่าแก๊สน้ำตาปกติ พอตำรวจหย่อนแก๊สน้ำตาเข้าไปในห้องนะคะ ไม่ทันไรค่ะนายคลาก็ตะโกนว่า ge upp ge upp คือ give up give up นะคะ แล้วก็ได้จับกลุ่มนายคลากับนายเยนเน่ออกมา แล้วโชคดีมากๆค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครเสียชีวิต ทีแรกอะตำรวจก็เดาว่าเขาอะก็จะทำร้ายตัวประกันแล้วก็จะฆ่าตัวประกัน อาจจะมีการยิงสู้ตำรวจออกมาบ้าง แต่พอถึงเวลาจริงๆอะนายคลาร์กกับนายเยนเน่เนี่ยให้ความร่วมมือกับตำรวจดีมาก มีการเคลียร์ทางให้ตำรวจเข้าไปเอาตัวประกันออกมา แต่เขาก็บอกนะว่าให้เขาออกไปก่อน ให้เอาตัวประกันไว้ที่หลัง เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดเอาตัวประกันไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะโดนยิง แล้วตัวประกันเนี่ยก็ยังได้มีการกอดและบอกลานายคลาร์กนายเยนเน่ด้วยว่า เราคงได้พบกันอีกนะ ผู้หญิงบางคนก็เขียนจดหมายให้นายคลาร์กกับนายเยนเน่ แล้วก็มีการตะโกนว่าเธอจะทำร้ายเขานะ และนำไปสู่คำถามว่าทำไมตัวประกันถึงเกิดความอาลัยและผูกพันกับอาชญากรขึ้นมา ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะ ก็มีนักจิตวิทยาเนี่ยเข้ามาตรวจสอบสภาพจิตใจของตัวประกันทั้ง 4 สิ่งที่เขาพบก็คือว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในอาการช็อกในระดับเดียวกันกับทหารที่ทำศึกสงคราม ซึ่งเขาค้นพบว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยมีกลไกบางอย่างที่สามารถปรับตัวลดความเครียดทำให้ตัวประกันเนี่ยมีการเห็นอกเห็นใจผู้ก่อเหตุ แล้วมองตำรวจว่าเป็นคนร้าย แล้วต่อมาเนี่ยตัวประกันบางคนเนี่ยก็ยังไปเยี่ยมอาชญากร2คนนี้ที่คุกด้วยซ้ำแล้วก็ยังไม่ขึ้นศาลไปเป็นพยานให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งอาชญากรที่ก่อเหตุครั้งนี้นะคะนายเยนเขาติดคุกไป 10 ปีค่ะ ออกมาเมื่อปี 1980 แล้วให้ถ่ายว่าออกมาแล้วย้ายไปอยู่ประเทศอะไร เขาย้ายไปอยู่ประเทศไทยค่ะทุกคน แล้วก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกชาย1คน ข่าวบอกว่าเขาไปเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เมืองไทย แล้วอยู่มาได้ไม่นานค่ะ เขาก็ย้ายกลับมาที่สวีเดนแล้วเปิดอู่ซ่อมรถ แล้วตัวประกันที่ชื่อว่าคริสตินก็ได้ท้องกับนายคลาร์กค่ะ นางก็ยังได้เขียนหนังสือด้วยนะ เป็นหนังสือที่เรียกว่า När jag blev Stockholm syndromet เราจะบอกว่าใน Netflix ตอนนี้นะคะ มีซีรีส์ที่ชื่อว่าคลาร์กและแน่นอนค่ะมันเกี่ยวกับนายคนนี้นี่เองนะ ถ้าอยากให้เล่าเกี่ยวกับชีวิตประวัติของนายคนนี้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับการเล่าที่มาที่ไปของ Stockholm syndrome และการปล้นธนาคารครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ในสวีเดน ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hej då ลืมบอกไปว่าตอนนี้ชื่อว่า Sweden Story คุยจบแล้ว นั่งกินคุกกี้แล้ว เพิ่งจะนึกได้ว่าลืมพูดไปว่าตอนนี้ชื่อว่า Sweden Story ค่ะทุกคน ติดตามชมตอนต่อไปได้เลย มีคราบนมด้วย